อ่ะแน่จ๊ะเอ๋นี่เล่นมาเฝ้าหน้าบ้านเลยแบบนี้นิสัยไม่ดีนะ ไปจนได้ ทีนี้ก็ปลอดภัยกับการทำฟาร์ม โอ้เฮ้ย อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ผมอ่ามเองนะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของผม และนี่ก็คือ Pumpkin Panic ใช่แล้วครับทุกคน ผมกลับมาเล่นเกมทำฟาร์มสุดน่ารัก ที่ใครก็เล่นได้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ การที่ผมกลับมาทำฟาร์มเนี่ย ก็เพราะว่าทุกคนเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยละ <sighs> อากาศดีๆแบบนี้ ผมคงต้องเริ่มทำฟาร์มแล้วล่ะ รดน้ำ เติมน้ำ แล้วก็รดน้ำอีก แล้วก็เก็บเกี่ยว แล้วเมื่อผมได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากวันก่อน
เอ่อคือมันไม่มีใครอยู่บ้านหรอกนะครับ แล้วก็ผมไม่มีเงินจ่ายหนี้ด้วยนะครับ
ระหว่างที่รอเจ้านี่ไปนั่นเอง ผมได้ทำการอัปเกรดของเล็กๆน้อยๆ บวกกับซื้อกุญแจสีแดงเพื่อที่จะซื้อกะหล่ำปีสีม่วงมาปลูกในตอนนี้เลย ทำไมผมถึงซื้อกะหล่ำปีเร็วขนาดนั้นน่ะเหรอ พอดีผมมีแผนนิดหน่อยนะ เอาละเรามาเริ่มปลูกกะหล่ำปีสีม่วงกันเลยดีกว่า หวังว่าคราวนี้ผมจะได้เก็บเกี่ยวมันนะ รดน้ำให้มันอีกรอบ ดูแลมันด้วยความรัก แล้วก็รอจนกว่ามันจะโต แล้วมาดูกันว่ากะหล่ำปีสีม่วงเนี่ยค่าตอบแทนจะเท่าไหร่กันเชียว ปรากฏว่ากะหล่ำปีสีม่วงนั้น หัวละต้องสิบโกลเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับต้นเบอร์รี่ก่อนหน้านี้ต้นละแค่สามโกลเอง ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยละ จากนั้นผมก็ทำฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีการหลบเจ้าหนี้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น ทำไปทำมาก็กลางคืนซะแล้วสิ แต่แล้วยังไงล่ะครับ ถึงฟ้าจะมืดแต่ผมก็ขยันทำฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากนอนนะครับ มันนอนไม่ได้ครับ ถึงจะนอนไม่ได้ แต่การทำฟาร์มยามค่ำคืนแบบนี้ ก็ทำให้เราขยันหมั่นเพียรนะครับ โคตรจะไม่ make sense เลยอะ เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ หลังจากที่ผมได้ลูกโป่งเสร็จแล้ว ผมก็กลับไปทำฟาร์มอย่างเพลิดเพลินเลยล่ะครับ จนเกิดเหตุการณ์ที่ผมไม่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้น เดี๋ยว จังหวะอย่างแย่ โอเคต้องรีบละต้องรีบละต้องรีบละน้ำมันตะเกียงก็จะหมด โอเคเอาไปเลยพี่ ผมกลับเข้าบ้านก่อน เอ้ย อย่าโอ้ยเฉียดนิดเดียว ใช่แล้วเหรอครับน้ำมันตะเกียงผมเกือบจะหมดลงนั่นเอง ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าถ้าหากเราอยู่ในที่มืดนานๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนและแล้ว ก็เช้าสักทีค่ำคืนทรหดได้ผ่านไปแล้วครับแต่ต่อจากนี้ไปผมกำลังจะเจอกับศัตรูคู่อาฆาตของผมผมหมายถึงกวางยังไงล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีแผนที่คิดไว้อยู่แล้วโดยการซื้อกุญแจเขียวมาใช่แล้วครับแผนของผมก็คือขยายแปลงให้ได้เยอะที่สุด ตอนนี้เราจะมีกันทั้งหมดสามแปลงนั่นก็คือด้านซ้าย ด้านขวาและก็ตรงกลางใช่ไหมครับดังนั้น กวางจะไม่เป็นปัญหาต่อการทำฟาร์มอีกต่อไปถึงแม้ว่ากวางจะแคมป์อยู่แปลงใดแปลงหนึ่ง ผมก็ยังสามารถหาเงินจากแปลงอื่นได้นั่นเองครับ ทุกคนคิดว่าถ้าหากผม เนี่ย มาสิครับ อุ้ย อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเองถ้าหากผมสามารถวิ่งหนีกวางเข้าบ้านได้ทันกวางมันก็จะวิ่งหนีไปเพื่อเป็นการ reset ไม่ให้กวางมาแคมป์อยู่ใกล้บ้านในเมื่อกวางนั้นออกห่างจากตัวบ้านเราก็ควรเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่กันเลยดีกว่า ตามคำอธิบายของเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ได้อธิบายไว้ว่ามันคือเมล็ดทานตะวันที่มีลักษณะจะโศกเศร้าเล็กน้อยพูดแล้วก็รู้สึกแปลกๆฮะ โอ้ ยอด เมื่อมีเงินระดับหนึ่งแล้วผมก็คิดที่จะอัพตะเกียงติดตามแปลงต่างๆในเวลาค่ำคืนเพื่อที่จะทำให้ผมมองเห็นสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้ยามค่ำคืนไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแต่มีกวางตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน ใช่แล้วครับพอถึงยามค่ำคืนจริงๆมันกลับไม่ได้สว่างอย่างที่ผมคิดเลยตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วว่าผมจะเดินไปจ้าเอ๋กับกวางตอนไหน ตอนนี้ผมมีเงินที่จะไปอัพตะเกียงขั้นสองแล้วเพื่อที่จะเพิ่มความสว่างให้กับแปลงผักของผม แต่พอมาเห็นไฟแล้วผมกลับรู้สึกผิดหวังจริงๆครับ เพราะมันไม่ได้สว่างอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้เลย มีอยู่สี่เหรียญ เฮ้ย แปลว่าครั้งที่แล้วที่ผมปลดล็อกมันได้แล้วสิงั้นเนี่ยสีเขียว ฮิฮิ โอเคแต่ว่าผมขอใส่สีดำก่อนสักวันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในที่สุดค่ำคืนที่สองก็ผ่านไปแบบแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวหรอกครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันใหม่แล้วแต่ชีวิตการทำฟาร์มของชาวไร่แบบเรามันก็จะวนไปเรื่อยๆแหละครับ อะไรเหรอครับเรื่องกวางงั้นเหรอนั่นไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วครับผม อุ้ย มาสิครับ
Easy!
โอเคง่ายๆผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการตกใจตะกี้เป็นการแสดง ผมบอกว่ามันคือการแสดงยังไงหรอ และตอนนี้ผมก็สามารถอัพตะเกียงเป็นขั้นสุดท้ายได้แล้วล่ะครับ ทำตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย เวละ ทุกคนเวละจับไว้ไปเลยลงท้องไว้ สงสัยเสื้อสีดำจะไม่ค่อยนำโชคเท่าไหร่ ผมเปลี่ยนเป็นสีที่สดใสมากกว่านี้ดีกว่า และผมก็ได้ซื้อกุญแจอีกแปลงหนึ่งมา และผลผลิตในแปลงนี้ก็คือ สับปะรดที่มีคาราเมลเคลือบเป็นกรอบภายนอก แถมยังหวานฉ่ำอีก ซึ่งจะว่าแปลกก็ได้นะครับ แต่ผมน้ำลายไหลเลยทีเดียว และแล้วฟ้าก็เริ่มมืด เรามาดูกันว่าแสงของตะเกียงขั้นสามนั้นจะสว่างเพียงใด ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความสว่างขึ้นมาแม้แต่น้อยเลย และในตอนนี้ผมมีเงินเยอะพอที่จะอัปเกรดของได้เยอะแยะแล้ว ก่อนอื่นเลยผมขอขัดจังหวะความสนุกของทุกคนก่อนนะครับ ทุกคนจำช่วง intro ได้ไหมครับ อ่ะแน่จ๊ะเอ๋นี่เล่นมาเฝ้าหน้าบ้านเลยแบบนี้นิสัยไม่ดีนะ นั่นคือเสียงที่ผมอัดอีกทีหนึ่ง ทุกคนอยากลองฟังเสียงตอนที่ผมเล่นจริงๆไหมล่ะครับ เฮ้ยปุ๊บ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 มาสิปุ๊บปั๊บปั๊บ อุ้ย ตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่าทุกคนก็ลืมสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ยินไปนะครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร เฮ้ย ในที่สุดคืนนี้ก็ผ่านไปสักที แต่ที่สำคัญสับปะรดนี่โตช้าจริงๆเลย หลังจากผมทำฟาร์มมาหลายวัน แทนที่ผมจะรวยขึ้น แต่ทำไมเงินผมเหลืออยู่แค่นี้ ไม่ใช่ว่าผมเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงอะนะ และตอนนี้สับปะรดของผมก็โตเต็มที่แล้ว แปดร้อยโคตรหูจากช็อตช็อตแปดร้อยใช่แล้วครับทุกคน ราคาของสับปะรดนั้นแพงเอามากๆเลย จากผมช็อตช็อตอยู่ ตอนนี้กลายมาเป็นคนรวยซะงั้น หืมอะไรนะ ผมกำลังปลูกอะไรอยู่น่ะเหรอ ผมยังไม่บอกคุณตอนนี้หรอก เดี๋ยวผมบอกอีกทีตอนมันโตกันแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยหมั่นไส้ว่ะมานี่ดิ ตอนนี้เงินผมพอที่จะซื้อฟันเฟืองแล้วครับ และผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าฟันเฟืองนี้เอาไปทำอะไรได้ ผมจำได้ว่าด้านล่างของฟาร์มเรามีเรืออยู่ลำหนึ่ง ผมเลยอยากจะไปสำรวจหน่อยหลังจากที่ผมไม่ได้ลงไปสำรวจเลย อุ้ยต้องเก็บไม้ด้วยโอ้โห โอเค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  สี่เหรอ ระหว่างที่ผมกำลังสตาร์ทเรืออยู่นั่นเองผมเห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใช่แล้วครับเจ้าพี่กวางตัวเดิมของผมนั้นเขากำลังเดินลงมาแล้วถ้าหากเขาเดินมาถึงท่าเรือแล้วก็เท่ากับว่าผมไม่สามารถหนีพี่แกได้เลยดังนั้นผมเลยรีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นก่อนดีกว่าซึ่งอีกไม่นานฟ้าก็มืดแล้วเรื่องสตาร์ทเรืออาจจะต้องยกให้วันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันครับในที่สุดผลผลิตที่ผมอยากจะเสนอมากที่สุดก็โตแล้วนั่นคือแตงกวาสุดจุยซี่ของเรานั่นเองความสามารถพิเศษของมันก็คือเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนี่ยตัวต้นของมันจะไม่หายครับเราแค่รดน้ำแล้วเราเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไปได้เลยครับ คุ้มค่าสุดๆในที่สุดค่ำคืนนี้ก็จบไปสักทีมันแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม อุ๊ยได้แล้ว ในที่สุดผมก็เก็บชิ้นส่วนประกอบที่จะเอาไปทำอะไรสักอย่างได้สำเร็จแต่พอใส่ไปแล้วมันคือเบ็ดตกปลานั่นเองต่อจากนั้นผมก็เอาชิ้นส่วนของฟันเฟืองที่ซื้อมาสองชิ้นนั้นมาสตาร์ทเรือ พังหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ผมเป็นกังวลว่าผมจะวิ่งเข้าบ้านทันหรือเปล่าเพราะว่าผมอยู่ไกลบ้านมากๆสติสติอุ้ยทันดีนะมีสติไม่รีบวิ่ง และผมก็ตัดสินใจซื้อฟันเฟืองอีกสองชิ้นเพื่อที่จะไปซ่อมเรือให้เสร็จเพราะผมอยากรู้ว่าถ้าซ่อมเรือเสร็จแล้วจะเป็นยังไง และก็ถึงครั้งสุดท้าย ยับ โอเค ยังไงต่อเอ๊ะ ใช่แล้วครับทุกคนการซ่อมเรือจนเสร็จก็เท่ากับว่าเป็นการจบเกมนี้นั่นเอง โดยผมใช้เวลาเฉลี่ยในการเล่นครั้งนี้ไป ห้าสิบสาม นาทีและทำรายได้จากฟาร์มแห่งนี้ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด โกล คลิปวิดีโอก็ได้จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องผมนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างนะครับเกมมันฟรีสามารถโหลดไปเล่นฟรีได้ครับส่วนตอนนี้ผมต้องขอหายตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบุย